สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์นะครับเดี๋ยวชุดนี้นะครับเราไปจัดส่งกันนะครับชุดนี้เป็นสองคูณสองนะครับเบสสิบแปดนิ้วกลางสิบสองนิ้วนะ power สองตัวนะครับแล้วก็ pre หนึ่งตัวนะครับแล้วก็พร้อมตู้ rack แบบนี้นะครับที่เราจัดโปรไปนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปจัดส่งลูกค้าถึงบ้านนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็ อยู่นครปฐมนะก็เดี๋ยวเตรียมจะขึ้นรถนะครับเดี๋ยวชุดเล็กก็เอารถคันนี้ไปได้นะครับก็เดี๋ยวจะไปจัดส่งกันที่อ่างทองเดี๋ยวติดตามคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะทำไปพาไป ไปดูบรรยากาศนะครับอ่าสองชุดด้วยกันนะครับอ่างทองนะครับมีสองชุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของบ้านลูกค้าอันนี้ตอนนี้ของยังอยู่ที่ร้านอยู่นะครับเดี๋ยวเราเก็บแล้วเดินทางกันนะครับผมกับชุดสิบแปดนิ้วไม้อัดแท้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท power สองตัวนะครับ pre Storm หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Storm เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยแล้วก็ Storm เอฟ เอ็กซ์ พันนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงที่บ้านลูกค้านะครับติดตามชมครับ เดี๋ยวไปติดตามครับ ครับก็เตรียมตัวแล้วนะครับเอาเอาเอาตู้ขึ้นรถเลยนะครับ <laughs> รถอเนกประสงค์นะครับเอาตู้เบสขึ้นไปก่อนนะครับสิบแปดนิ้วถ้าเป็นสิบห้านิ้วนี่สบายๆเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นสิบแปดนะเบสสิบแปดก็ต้องเอาเบาะออกนะครับ เดี๋ยวใส่นี่อีกใบหนึ่งแล้วเสียงกลางนะครับตู้ rack นะครับเราก็จะมีตู้ rack อีกตู้หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราต้องไปส่งนะครับที่วิเศษชัยชาญอำเภอเมืองนะอันนี้วิเศษชัยชาญเดี๋ยวเราไปสองที่นะครับก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับคลิปเสียงถึงบ้านลูกค้านะครับตู้กลางนะครับดูตู้กลางทรงเราสวยสดงดงามครับตู้ rack นะครับนี่ครับสีระเบิดเนียนๆนะครับ นี่ตู้เบสนะครับกระแทกข้างนะครับตู้เบสเลือกได้นะครับตามที่ผมแจ้งไปนะครับเลือกได้เดี๋ยวให้ดูตู้เบสที่จะเลือกได้ก่อนนะครับ ก็จะมีผี ผีกระแทกผีกระแทกหลังเลือกได้แล้วก็อันนี้จะเป็นเทอร์โบแล้วก็จะเป็นออเดอร์หกออเดอร์หกก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ประมาณนี้ที่จะเลือกตู้เบสได้นะครับชุดนี้นะครับก็คือมันอยู่ใกล้ๆนะครับที่ผมจะไปส่งนะครับถ้าไกลๆก็ ชุดนี้พี่เขาก็ให้ค่าน้ำมันผมไปส่งนะครับก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มารับได้เลยที่หน้าร้านหรือว่าถ้าใครอยู่ไกลๆให้ส่งก็มีค่าขนส่งนะครับตามระยะทางตาม อำเภอตามจังหวัดของแต่ละท่านนะครับยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะรีบขึ้นของแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับที่อ่างทอง มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับอยู่ นะครับอยู่วิเศษชัยชาญเลยนะครับเข้ามาในซอยนิดนึงนะครับอยู่ติดริมแม่น้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่กำลังขน ขนกันเข้าเข้าเข้าบ้านนะครับ นี่ครับยกเข้าบ้านกันแล้วไป
ถ่ายแล้วถ่ายไว้
เสร็จแล้ว วันนี้มาถึงที่
บริการหน้าที่
<laughs> มาแล้วครับ
วิเศษชัยชาญ
อยู่ในอยู่ในบ้านเลยกลางแหลมถ้าเป็นตัวนี้สิบสี่พันเก้าครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับเดี๋ยวขอตั้งระบบแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเซตแป๊บหนึ่ง ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งเรียบร้อยในบ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับ ผมว่า อ่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ
สีดำทำงานประจำและครับติดสติห่วงอยู่ห่วงยากับตามีให้เศร้าถ้าถึงใจเศร้าอายยกให้ฟรีฟรีอยากตัวคืนเอาเว้นซื้อก็มี ฟรีฟรีเพราะว่าคนดีไอ้นั้นซึ่งใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ยแล้วน้องมือมันเอาแฟนเป็นพอได้มาเนาะ Baby I love you เมื่อใจไอ้มันเรียกร้องพร้อมกันของดังดังข้างในว่าดูดิดูดิดูดิดูแล้วมันเต้นมาตรงอารมณ์ตรงลงตรงมาเต้นดูดิดูไม่เห็นหน้ามงแต่ละเอือละมงอาทิงมงเต้นมัวเต้นดูดิดูดิดูดิดูแล้วมันเต้นมาตรงอารมณ์ตรงลงตรงมาเต้นดูดิดูไม่เห็นหน้ามงแต่ละเอือละมงเท่งมงเท่งมัวเท่งมูเท่งมู อาเท่งมงเท่งมู อย่า
ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ลองกันบนบ้านลูกค้านะครับ เราก็มาส่งงานกันถึงที่นะครับ วันนี้ วิเศษชัยชาญนะครับผม โอเคไหมพี่ <laughs> เดี๋ยวเราคลิปเราอาจจะไม่ยาวเดี๋ยวเราจะเทสให้พี่เขาอีกนิดหน่อยนะครับผมก็ จะจบประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมก็เบส สิบแปด นิ้วนะฮะ ไม้อัดแท้นะครับ แปดร้อย วัตต์ แล้วก็กลาง สิบสอง นิ้ว สามร้อย วัตต์ แหลม ห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ pre Storm เก้าห้าห้า นะครับบลูทูธ ยู เอส บี หนึ่ง ตัว แล้วก็ power หกร้อย วัตต์ power พัน วัตต์นะครับ แล้วก็พร้อม rack มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้เราก็ทำเพื่อไว้ อนาคตจะใส่ไมค์ลอย จะใส่ปลั๊กไฟก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ วันนี้เราก็เดินทางมา วิเศษชัยชาญนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งชุด แล้วเดี๋ยวผมไปต่ออีกหนึ่งชุดนะครับอำเภอเมืองนะครับ อ่างทองนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันอีกสิบกว่าโลนะครับ อ่าชุดนั้นลูกค้าซื้อไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่เอา rack มาส่ง เดี๋ยวเอา rack มาส่งแล้วก็ประกอบ rack แล้วก็อาจจะถ่ายคลิปลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนั้นจะเบสสิบห้า ชุดนั้นจะสองหมื่นนิดๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูไปชม อ่า เบสสิบห้าต่อนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ อ่างทองสองชุดนะครับ ชุดแรกจบไปแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้ขออนุญาตพี่นะครับ <laughs> โอเคไหมพี่ <laughs> โอเคเลยนะครับ
ยืนในพี่จะถ่าย
อ่า เดี๋ยวถ่ายได้เลยครับ ครับผม
หรือจะวางเขา
ใครจะถ่ายพี่ถ่ายผมก็ได้ อ่าพี่ถ่ายผมก็ได้ โอเคนะครับนี่เจ้าของเลยนะครับผม เยี่ยมครับอันนี้
โอเคครับ
ก็ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ อันนี้ชุดแรกเลยนะครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับที่ดูแลแล้วก็ติดตามกันนะครับ เรามีเวลาเราก็จะมาจัดให้นะครับ วันนี้มีลูกน้องหน้าร้านมา
มาชี้นี่หน่อยชี้นี่หน่อย
ครับผม นี่นะครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับผม
สุดยอดครับ
ครับวันนี้เราก็หนีลูกน้องมาหน้าร้านวันอาทิตย์ลูกน้องงานเพียบเลย
เหรอ
หนีมาจะได้จบครับไม่งั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารยาวอีกครับไม่ได้มาอีกก็เลยมีเวลาก็ ขอมาเลยแล้วกันครับก็ประมาณนี้นะครับชุดนี้
ครับผม
จบ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับที่
อยู่ไอ้กำลังไอ้นี่เอาเอาไอ้นี่มา
อ่างทอง ครับผมส่งถึงลูกค้าเลยครับผม
กำลังไอ้เครื่องเสียงมามาจากนครปฐม
เอา พี่ยืนเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่เดี๋ยวเอารูปพี่ขึ้นขึ้นหน้า YouTube เลย
อ่าอยู่แป๊บนึง
อ่าโอเคครับ อ่า
ยังโสดชูมือสูงๆให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม
สุดยอดเลยฮะ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็กดติดตามนะเบอร์โทรด้านล่างคลิปเลยนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์แล้วก็กดเข้าไปดูร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับมีหลายชุดหลายสไตล์หลายงบมากมายครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook นะครับทักมาได้เลยแล้วก็เบอร์โทรนี่สามารถ add ไลน์ได้นะครับส่วนวันนี้นะครับก็อาจจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้แต่เดี๋ยวจะ อาจจะมีการบอกลูกค้านิดนึงว่าการปรับการอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็ จะไปต่ออีกชุดที่สองนะครับติดตาม อี พี สองนะครับวันนี้อ่างทองเรามาได้สองชุดเลยนะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับอ่าจัดได้เลยนะครับเราวันนี้มีลูกค้าหน้าร้านอีกเยอะเลยนะครับก็ เราชิ่งออกมาให้ลูกค้าบางชุดนะครับก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ภาคอื่นก็ติดตามมานะครับมีการขนส่งนะครับบริการขนส่งต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับส่วนราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยละกันเบสสิบแปดนิ้วนะครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยววันนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับวันนี้ก็มาส่งเรียบร้อยลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับใครสนใจเครื่องเสียงก็โทรกันตามเบอร์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่อำเภอเมืองอ่างทองครับอันนี้วิเศษชัยชาญครับโหน่าอยู่มากเลยนะครับ บรรยากาศริมคลองริมน้ำแบบนี้นะครับก็ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ถ้ามีโอกาสไม่ไกลมากนะครับจากนครปฐมเราก็จะไปรีวิวเราก็จะส่งให้ถึงที่นะครับแต่ถ้ามันไกลเกินก็รบกวน ให้ลูกค้าส่งขนส่งให้แล้วกันนะครับส่วนวันนี้มันยังมีเวลาอยู่มันยังไม่ปีใหม่นะครับถ้าปีใหม่แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปส่งให้ทุกๆท่านนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับส่วนวันนี้มันมาสองชุดก็เลยมาได้นะครับอ่างทองอีกที่หนึ่งอีกสิบกว่ากิโลนะครับวันนี้ลูกค้าก็กำลังลองกันอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลา เราจะลาแล้วเราจะลาลูกค้าแล้วเราก็จะกลับบ้านไปนะครับวันนี้ก็ลูกค้าก็ลองเล่นกันอยู่ยาวๆเลยนะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรด้านล่างได้เลยแล้วก็ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวก็จะลาพี่ๆเขาไปต่อแล้วนะครับยังไงก็ขอบพระคุณนะครับก็เดี๋ยวลาพี่ๆเลยนะครับเดี๋ยวลาผ่าน YouTube เลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับก็มีอะไรก็ติดต่อผมได้เลยนะครับเครื่องมีปัญหาหรืออะไรมีปัญหานะครับติดต่อได้เลยนะครับเราดูแลให้ตลอดนะครับก็ วันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งชุดนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ